สวัสดีครับ ผมสายฟ้า หลายท่านคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการข้างเคียง หลังจากรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง วันนี้ผมจะมาให้คำแนะนำเพื่อลดความกังวลของผู้เข้ารับการฉีดทุกท่านครับ หลังจากเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรก ให้พักสังเกตอาการที่โรงพยาบาล หรือสถานที่รับบริการวัคซีนเป็นเวลา สามสิบ นาที และต้องดื่มน้ำมากๆ หากพบอาการข้างเคียงให้แจ้งแพทย์หรือพยาบาลในจุดที่ได้รับวัคซีนเพื่อรักษาพยาบาล สำหรับผู้ที่ไม่มีอาการข้างเคียง ท่านสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ รวมถึงการบริจาคโลหิต หลังได้รับวัคซีนเป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ สำหรับอาการข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับ คือ กลุ่มอาการข้างเคียงชนิดไม่รุนแรง และกลุ่มอาการข้างเคียงรุนแรง มักพบอาการดังต่อไปนี้ครับ กลุ่มอาการข้างเคียงชนิดไม่รุนแรง มักมีอาการ มีไข้ต่ำ ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย ปวดบริเวณที่ฉีด ซึ่งจะหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง วัน หากมีอาการดังกล่าว สามารถรับประทานยาบรรเทาอาการได้ครับ กลุ่มอาการข้างเคียงรุนแรง มักพบอาการ มีไข้สูง ผื่นขึ้นทั้งตัว ปวดศีรษะรุนแรง ชัก หมดสติ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก มีจุดเลือดออกมาจำนวนมาก อาเจียนมากกว่า ห้า ครั้ง และบางรายมีอาการปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่สามารถทรงตัวได้ หากพบอาการดังกล่าว โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เพื่อประเมินอาการ และไปพบแพทย์ใกล้บ้าน พร้อมนำบัตรฉีดวัคซีนไปด้วยเพื่อทำการรักษาครับ ที่สำคัญที่สุดทุกคนต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อม ลงทะเบียนและรายงานอาการข้างเคียงในวันแรกที่ได้รับวัคซีนและ เจ็ด วันหลังจากได้รับวัคซีน เพื่อเป็นข้อมูลทางการแพทย์ อย่าลืมว่าทุกคนยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง และล้างมือทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการฉีดวัคซีน เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ